สวัสดีครับทุกคนอยู่กับผมคุณหนึ่งนะครับ วันนี้คุณหนึ่งพาทุกคนมาเที่ยวร้านคาเฟ่ที่อำเภอเชียงม่วนจังหวัดพะเยานะครับ ชื่อว่าร้าน ทองม้วนโบราณนะครับ and ไก่งวงคาเฟ่นะครับ มีทั้งขายคาเฟ่ด้วย มีเค้กด้วยนะครับ และมีจุดบริการบขสด้วยนะครับ จ่ายตั๋ว รถเมล์นะครับ โอเค เราไปดูข้างหน้าครับ ไปครับ ร้านเปิดใหม่นะครับ ก็ชื่อว่าร้านทองม้วนโบราณนะครับ ที่ อำเภอเชียงม่วนนะครับ ก็เห็นป้ายจอดนะครับว่า จุดจอดรถบขสเชียงม่วนนะฮะ ก็อยู่บ้านบ่อตองนะครับ ตรงนี้นะฮะเป็นร้านเล็กๆนะครับ สบายๆนะฮะ ก็ติดกับถนนเลยนะครับบรรยากาศก็เป็นแนวสวนนะครับ ถนนก็ติดถนนตรงนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวจะพาทุกคนไปเข้าไป จิบน้ำเย็นๆนะกาแฟนะที่ร้านทองม้วนโบราณตรงนี้นะครับ นี่ บรรยากาศร้านเล็กๆครับ มุมนั่ง ไก่งวงคาเฟ่เอ้า ร้านชื่อทองม้วนแต่ชื่อป้ายชื่อว่าไก่งวงคาเฟ่นะครับ น่าจะเอาหน้าใส่ ศีรษะแล้วก็ถ่ายรูปเป็นไก่งวงแน่นอน นะครับ แต่มุมนี้น่ารักนะเดี๋ยวผมจะ ถ่ายเข้าไปบรรยากาศโอ้โห ครับ โอ้โห บรรยากาศครับ มุมน่ารักน่ารักครับ มีทองม้วนขายนะครับนี่ฮะ
เอาทองม้วนหนึ่งอันก่อน
เอาทองม้วนหนึ่งอันหนึ่งอัน ถุงละ40 บาทเองนะครับ ไม่กินพ่อกินนะคะ อยากกินยกมือหน่อย อยากกินค่ะต้องทำไง ขอบคุณค่ะยังไงคะ
ของค่ะ
โอเค ของฝากจากเชียงม่วนนะครับ นี่ น่าทานครับมีในตู้เต็มเลย โอเคใครว่างก็มาได้นะครับน้องสแตม ไม่กินจริงเหรอคะ ไม่กินนะเอาให้พ่อหนึ่งอันค่ะ
ไม่เอา
ได้ไหมหยิบให้พ่อหน่อยหยิบ
ไม่ได้ที่หนูจะกิน
ให้พ่อหน่อยค่ะ
หอมจัง
หอมจัง
เนี่ย
<laughs> เอาให้พ่อหนึ่งอันค่ะ เอ้ยน่ารักจังเลย อร่อยไหมคะ อร่อยจังไหมคะ โอ้โห
ส้มเนี่ย
ลองเป๋นมะนาวอะลูก
มะนาวก็ต้องส้ม
อร่อยไหมคะ
เจ้า
กินเค้กต่อไหมคะ โอ้โห
นี่
นี่ โอ้โห น่าทานมากเลย
กินเลย
กินเลย อื้อหือ อร่อยไหมคะ ยกมือ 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 พี่โป้ง อื้อหือ
หวานก็ส้มด้วย
หวานกลมกล่อมนะ
หวานก็ส้มด้วยคือค่ะ เฮ้ย
อื้อหือ อร่อยจังเลย
ขอชิมของเธอหน่อยได้ไหม
<laughs>
อร่อยกะเจ้า
อันนี้ก็คือนะครับ ร้านทองม้วนโบราณนะครับ เชียงม่วน แล้วก็แอนด์คาเฟ่ ไก่งวงคาเฟ่นะครับ ใครที่มีโอกาสก็อย่าลืมมาเที่ยวแล้วกันนะครับ ที่คาเฟ่ตรงนี้นะครับ บรรยากาศดีครับ โอเค เจอคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ